สวัสดีครับผม พบกับช่างนนท์เหมือนเดิมนะครับนี่อีกตัวหนึ่งครับ ตัวที่ผมเลี้ยงครับนี่เป็นไก่เชิงครับตัวนี้ ไก่เชิงครับนวมเมื่อวานครับนี่ นวมเมื่อวาน ว่าจะไปไล่แข่งนะครับวันที่17นี่เหมือนกันนะครับ อีกตัวหนึ่งครับ ผมเลี้ยง2ตัวครับ ไก่ ตัวนี้เชิงครับกบตีหลังชัดเจนมากครับ เป็นไก่ ของ ผู้รับเหมา แกให้ มาเลี้ยงเห็นว่าชอบเชิงครับ ไก่เก่งตัวหนึ่งแกแต่ว่า แกหาคู่ยาก แล้วแกส่งมาให้ผมเลี้ยง ตัวนี้ถ้ามีตังค์นะครับตีแพงแน่นอนครับ ชัดเจนมากครับ ขึ้นตีไง เสียงตีหลังนี่กองเพลเลยครับ ไวรุนแรง พิกัดอยู่ประมาณ26 25เนี่ย กำลังหาคู่พอดีครับ25หนุ่มๆดูต่อ เก็บก็จะได้อยู่ ดูต่อ เห็นไหมครับ ต่อตุ่มๆครับ เช็ดน้ำก่อน ช่วงเช้าๆก็ มีอะไรมากครับ เลี้ยงสูตรบ้านๆครับ ตามสไตล์ ช่างปานยังไม่ตื่นเช็ดไก่ช่างปานเลย ทีเด็ดนะช่างปานช่างปานมีทีเด็ดอยู่ ปล่อยหางยกแรกเป็นรองนะของช่างปาน ตัวเด็ดของช่างปาน ในยกแรกยกสองมาพลิกกันต่อยาวเลยเกือบชนะหมดเวลาก่อน เด็ดของช่างปาน นี่ก็ทำเนื้อทำตัวแล้ว ก็ประมาณนี้ครับช่วงเช้า ป้อนข้าวป้อนยา มีอะไรมาก ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรครับ ก็ถ่ายไก่นี่ครับ ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นครับ ไก่มีความสุขเราก็ทำไปครับ สุขมากสุขน้อยก็ อยู่ที่ตัวเราครับ โอ้นวมเมื่อวาน บีดีไหมขึ้นบี้ขึ้นขี่ขึ้นหลัง ไวเหมือนเดิมไวกว่าเดิมอยู่ เริ่มได้ที่อ่ะนวม เดี๋ยวอีก 2-3 ใกล้ถึงวันชนจะเตะเป้าดู เตะเป้าเขาบินไม่มีปัญหาก็ โอเคครับพร้อมลุย พร้อมลุยพร้อมลุย พร้อมเสิร์ฟ ปีกก็ ขาดอยู่ปีก <laughs> ปีก ติดต่อ เหมือนกัน ธรรมดาไก่ชนให้สภาพสมบูรณ์ก็ไม่ได้เนาะ ปีกก็ ธรรมดา นี่ครับ เจ้าแดง ไก่เชิงตัวรักผมตัวหนึ่ง ฝากเป็นกำลังใจนะครับ สู้ครับ <laughs> ปีแพงกว่านี้ไม่มีตังค์ครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ